เป็นโรคหัวใจแล้วออกกำลังกายได้ไหม วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังครับ ผมแนะนำ3ขั้นตอนสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจนะครับในการออกกำลังกายนะครับ ข้อที่ 1 เลย ถามแพทย์ที่รักษานะครับว่าสามารถเริ่มออกกำลังกายได้หรือยัง หรือมีข้อห้ามอะไรไหมในการออกกำลังกายนะครับ ถ้าคุณหมอบอกว่าไฟเขียวสามารถออกกำลังกายได้แล้วทำข้อ 2 ต่อไปเลยครับ ข้อที่2นะครับการออกกำลังกายเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายสำหรับโรคหัวใจเนี่ยเราพยายามออกกำลังกายแบบ aerobic exercise คือออกกำลังกายแบบเบาๆนะครับแล้วก็ต่อเนื่อง อาจจะเริ่มต้นที่ประมาณสัก 10 นาทีก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปให้ถึง 30 นาทีต่อวันนะครับและให้ได้ประมาณสัก 3-5 วันต่อสัปดาห์นะครับส่วนความหนักในการออกกำลังกายนะครับเน้นดีๆนะครับจะต้องออกกำลังกายไม่หนักเกินไปนะครับการออกกำลังกายที่หนักเกินไปคือการออกกำลังกายที่ไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้ขณะออกกำลังกายนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถออกกำลังกายและยังสามารถพูดเป็นประโยคได้ค่อนข้างสบาย อันนี้เป็นโซนที่เหมาะสม หรือความหนักที่เหมาะสมในการออกกำลังกายนะครับนอกจากนี้นะครับระหว่างออกกำลังกายถ้ามีอาการผิดปกติเช่น มีอาการเวียนหัว หน้ามืดจะเป็นลมหรือมีอาการจุกเจ็บหน้าอกนะครับต้องหยุดทันทีครับ ข้อที่3นะครับการออกกำลังกายที่หนักกว่านั้นนะครับเช่นจะไปแข่งกีฬาเนี่ยอันนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อน หรือว่าอาจจะต้องมาตรวจคัดกรองทางกีฬา หรือว่าเรียกว่าการตรวจ CPET หรือ VO2 max ก่อนนะครับเพื่อจะดูว่าการออกกำลังกายแต่ละความหนักเนี่ยมีปัญหาเรื่องของหัวใจไหมหัวใจบีบตัวน้อยลงหรือเปล่า หัวใจมีอาการเต้นผิดจังหวะหรือเปล่า เราจะได้รู้ได้ว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยไม่ได้หนักเกินไป แล้วก็ควรแข่งกีฬาได้ไหมหรือไม่ควรแข่งกีฬาเลยครับสุดท้ายนะครับข้อควรระวังสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจนะครับ เวลาเราออกกำลังกาย เราไม่ควรเบ่งนะครับหรือว่าคั้นหรือว่าเกร็งร่างกายหนักๆนะครับกลุ่มกีฬานั้นก็คือเป็นกีฬาที่ยกน้ำหนักนะครับคนที่เล่นเวทนะครับจะต้องเล่นเวทแบบเบานะครับไม่เล่นเวทที่หนักเกินไปจนจะต้องคั้นหรือว่าเบ่ง ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้เลือดกลับไปเลี้ยงหัวใจได้น้อยลง และมีอาการหน้ามืดเป็นลมและกระตุ้นให้เกิดโรคหัวใจซ้ำซ้อนได้ครับดังนั้นนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจนะครับยิ่งควรจะต้องออกกำลังกาย แต่ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมมากขึ้น ระยะเวลาให้เพียงพอมากขึ้น ความหนักให้พอดีมากขึ้นนะครับ จะทำให้เราอายุยืนมากขึ้น และโรคหัวใจเราจะดีขึ้นครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ